กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์สักหน่อยนะ ก็จะมาอัดคลิปไว้รอเลยนะ แน่นอนว่าผมจะรอให้คนเนี่ยเชิญผมเข้าไปเล่นนั่นเองนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเชิญมาตอนไหนนะครับ แต่ว่า ผมขอเปิดพัดลมรอเลยละกันนะ เดี๋ยวจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ กว่าที่คนในเขาจะเชิญผมมาเล่นด้วยนะครับโอเค เฮ้ยมาแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่ได้นานอย่างที่คิดนะ ผมก็นึกว่าจะรอเป็นนาที แต่ว่าแป๊บเดียวมาเลยครับผมเป็นไอ้นี่นะเชิญผมมานะ ไม่รู้ใครนะ แต่ว่าเขาอยู่เป็นคนต่างประเทศนะ เพราะว่าพิมพ์อังกฤษนั่นเองนะ โอเคมา ไหนๆก็มาแล้วลุยกันเลยดีกว่านะ เอาละ อุ้ย ผมเล่นมาเป็นแซนดี้นะ ส่วนเขาเนี่ยเลือกมาเป็นสตูนะ ส่วนอีกคนเนี่ยเป็นมอติส เอาดิ เอาดิ เอาดิครับ เอาดิ มาดิ โมโหติดสันผมแล้ว มา โอ้โหล่วงว่ะ เอ้ยสวย เอาดิ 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 โอ้ยเยี่ย โอ้แม่งวางทำไมตายเฉยเลยบอลไม่โดนโดนทำไมตาย ยังเหวอ เอาดิ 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 เอาสิ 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 โอ้ไอ้เหี้ย เอาดิ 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 ชึบ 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 ขอแอคหล่อทีเถอะว่ะ แหม่กูทำไมมันเก่งอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเว้ย โอ้ชิบหายแล้วโอ้ แม่งเอ้ยเดินติดนะ โอ้ยังโง่เลยว่ะช็อตนี้ เฮ้ยจะโดนยิงเลยอืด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  เกือบแล้วเกือบแล้ว อืดเอาไป
Tired of winning.
Slow stun เอาสิ วาง เอาสิ เอาสิ ชนะใครได้ MVP กูแน่นอน เอา <laughs> เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะ <laughs>
So tired.
เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่เกมที่2กันเลยนะ ก็ นี่ไง โอ้โห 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 ไม่โดนเลย เวละ เวละ เอาสิ เอามันโดนกูได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเกือบตาย เฮ้ย โอ้เหลือ300โอ้ ไอ้ มอติสมันเล็งผมนะ เปรี้ยวนัก เอาแล้วครับเพื่อนเราไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เอาเวเลยไม่โดน อึดอึดอึดอึบอึดโอ้เมื่อกี้ทำอะไรวะเมื่อกี้ไอ้ ใช้อุปกรณ์เสริมไม่โดนยังเหวอ โอ้ my god เอาสิ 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 หิวให้เพื่อนครับเป็นไง โอ้โห โอ้โห เตะทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอาดิ เอาสิสวยเพื่อนมันต้องอย่างนี้สิวะ โอเคครับเกิดมาแล้ว อ้าว 1-0เว้ย <laughs> มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ไม่ให้มา เฮ้ย อุ้ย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 เอาดิ อีกที เอาไม่แตก เวทเอ้ยขอ แตกยากแตกยา โอ้ยคุณเสียถ้าไม่ตายฟรี ลืมดู <laughs> มัวแต่เล่นกับมอติเอ็ดก้าอยู่ เอาสิ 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 เรียบร้อย <laughs> 1 เท่า 2-1พูดผิด
I guess I have to
โอเคครับ คิดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ บอกเลยว่าที่ชนะได้2เกมเนี่ย ฟุกทั้งนั้น <laughs> ไม่ ความจริงแล้วผมเล่น 3-3 ไม่เก่งนะ คือเกมนี้เนี่ยกูเล่นไม่เก่งหรอก ถ้าเป็น ROV ก็พอได้อยู่อะ โอ้ teamwork teamwork <laughs> โอ้เดี๋ยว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 โอ้กูแตกเลย เกมนี้แม่งอย่างมาว่ะเฮ้ย เกมนี้อย่างมาว่ะ เอาเรียบร้อยชนะครับ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่เกมที่4เลยพอมันชนะได้หลายเกมแล้วมันนึกเกิดว่า <laughs> มันอยากแพ้ <laughs> เอาสิเฮ้ยเอามันเอากูแล้วเฮ้ยเอาสิเอามันเอากูแล้วเฮ้ยโอ้เอาแลกกันไป เอา 1-0 <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ เตะทิ้งไป อึ๊บ เดี๋ยวบอลมาไป ครับกูเป็นคนไปเอาก็ได้ นี่ไงเอาดิกูตันให้หมดแล้วนะเอาสิเอาสิ เอาสิ โอ้โอ้โดนไพ่โอ้โดนเงินมันโปรยเงินใส่ผมว่า โอ้โดนยิงโอ้โหแม่งเอ้ย 1-1 เลย
Calm down, everyone.
เวละเวละเวละโอ้เวละโอ้ตายตายตาย ยิงดิ เกิดเกิดเกิดเร็วๆเกิดเร็วๆเกิดเกิดเกิดนั่นแหละนั่นแหละ นี่ไง เตะทิ้งไป เฮ้ยจะแพ้แล้วเฮ้ย โอ้แพ้ จบเกมเลย
So tired.
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าประมาณนี้ดีกว่านะแม่งถ้ากูเล่นอีกเนี่ยมันจะแพ้รัวๆนะ <laughs> นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับ คอนเทนต์นี้เนี่ยเพิ่งคิดได้สดๆเลยความจริงคิดได้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนเชิญมาไงความจริงแล้วก็วิเกียจเล่นกับเขาด้วยแหละ <laughs> โอเคปิดคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับผม